สวัสดีครับทุกคนดูนี่สิครับ นี่คือรหัสของ FC แล้วนะครับ พลังของรหัสนี้อยู่ที่ 3 ล้านเลยนะครับโคตรสูงเลย อันดับไว้ที่ 92 ด้วยนะครับโอ้รหัสนี้มัน เยอะมากเลยครับ ต้องมาดูตัวละครแล้วล่ะ เขาชื่อว่าฟูบุกินะครับ ตัวหลักน่าจะเป็นฟูบุกินั่นแหละ แต่ว่าก่อนอื่นผมเห็นแล้วสักอย่างนะครับ ผมไม่รู้ว่าเขามาต้องมารวมตัวกันตรงนี้ด้วยฮะ รวมตัวตรงนี้มัน วิชาหายตัวทุกคนมองไม่เห็นผมหรอก ผมเนียนมากเลยนะ มองไม่เห็นผมหรอกทุกคนอะ ถ้ามองเห็นกดไลค์ มองไม่เห็นก็กดไลค์เหมือนเดิมนะฮะ ใช่ครับ ผมบ้าไปแล้วไม่ต้องสนใจผมหรอกครับ ทีมหลักของเขาก็น่าจะมีฟูบุกินะครับ ซึ่งพลัง600,000เนี่ยโคตรเยอะเลยแถมดาว3ดาวเป็นดาวม่วงด้วยครับ แถมเต็มดาวทุกดาวด้วยเรามาเป็นอาชูระคาโมโตะพลัง500,000นะครับ เยอะมากเลยอะตั้ง4ดาวเนี่ย แถม3ดาวเป็นดาวม่วงด้วยนะโกลเด้นบอลพลัง500,000ครับ5ดาวดาวม่วง2ดาวครับ โคตรแรงแน่นอนเลย จากพระเด็ด1ดาวม่วงครับ หน้ากากหวาน2ดาวม่วงครับ เป็น5ดาว ราชาเลลึก2ดาวม่วงครับ อีกดาวนึงเป็นดาวเหลือง แต่ว่าเวลเยอะมากเลยนะครับ แต่ละตัวเนี่ยโซนิกก็เยอะ300,000เนี่ย มูเมนเรนเดอร์ก็กรอบทองแล้ว สายฟ้าก็5ดาวเลยครับต้องดูเรลลี่ ถ้าเรลลี่ไม่เต็มดาวผมน้อยใจแน่นอนเลยต้องเต็มดาว โอเคขายแค่ดาวเดียวจะ5ดาวไม่เป็นไรครับ น่าอยู่ พลัง201,000เลยนะ เยอะอยู่ครับ เขาปั้นนิดเดียวเอง แต่เยอะอยู่มาก ก็ผมที่กำลังพยายามปั้นเรลลี่อยู่ได้แค่65,000เอง โอ้ มีตุ่นด้วยครับ ตุ่นพลังก็200,000เนี่ย ทำไมตุ่นมันเยอะจังวะ ที่เหลือก็เป็นตัวบ้าๆบอๆนะครับ มีดาวเต็มเลย ทุกตัวน่าจะมีดาวครับ ว่าเป็นภารกิจที่บ้าน ภารกิจที่บ้านเป็นคล้าย มันเป็นตู้โชว์ฮีโร่นะครับ มันถ้าทำได้ดาวแล้วก็จะมีพลังเพิ่ม สปริงมัสแตง 202,000 โอเค ไหนขอ2อันดับหนึ่งของเซิร์ฟหน่อยสิ ว่าเป็นไงบ้าง พลังอยู่ที่ โอ้โห 760,000 แต่ก็น้อยกว่าเซิร์ฟที่ผมรีวิวครั้งก่อนนะฮะ พลังต่างมากเลย เอ้ย มีคิงด้วย ขอกดไลค์ให้หน่อยนะครับ มันโหดมากเลย คิง3ดาวม่วงเนี่ย กาโร่2ดาวม่วง ถือว่าแรงน่าดูเลยครับ เมื่อกี้ผมเห็นคนหนึ่งโปรไฟล์ทัศมากินะฮะ ต้องดูหน่อย ต้องมีทัศมากิ โอ้โห ไม่มีทัศมากิสักตัวเลย มีบีคิงด้วย บีคิงเต็มดาวเลยฮะ โอ้ถ้ามีทัศมากินี่ผมกดไลค์ให้เลย ผมว่าเราไปสู้เลยนะครับ ถึงไฮไลท์หลักของเราแล้วคือต่อสู้นะครับ แล้วก็ขาดไม่ได้ ผมจะต่อสู้2รอบนะครับ ผมจะไปที่ลาบาลอน1ครั้ง หวังว่าถ้าผมแพ้เจ้าของคงไม่ว่าอะไรหรอกมั้ง เนาะ <laughs> หาคู่ต่อสู้ที่พลังน้อยๆนะครับ ผมว่า ทีมนี้มันมีซีฟู้ดกับไก่ย่าง3ตัวเลยเนี่ย ซีฟู้ดบวกไก่ย่างนี่อร่อยเลยครับ เอาไปย่างกินได้เลย ช่างเถอะ เดี๋ยวเราหาพลังที่มันน้อยๆกว่านี้หน่อยครับ เผื่อมี ถ้าไม่มีก็สู้กับคนนี้แหละ ส่วนใหญ่เขาจะ2ล้านก็3ล้านขึ้นนะครับ งั้นเราสู้กับคนเดิมดีกว่าที่มันมีซีฟู้ดไก่ย่างน่ะ ผมว่าน่าจะโอเคกว่า ถึงพลังน้อยกว่าก็เถอะ สู้เลย ไหนขอดูทีมนี้หน่อยซิไม่เขาไม่เอาซีฟู้ดไปข้างหน้านะครับถ้าซีฟู้ดไปข้างหน้าแล้วเอาตัวบินไว้ข้างหลังมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย เราแขนกดละหมาดครับให้มันตีบวกขยี้ไปก่อน โอ้520,000นะโคตรแรงเลยตีบวกขยี้3ตัวรวดเลยแล้วก็ฟูบุกิ พายุนรกไปเลยครับว่าจะแรงแค่ไหนกันเชียว โห2 ล้าน โหทีมบินหายหมดเลยถ้าเราเอาโกลเด้นบอลยิงหมดทีมเนี่ยจะหายหมดทีมเลยยิงธรรมดาให้มันโจมตีบ้าง เมื่อกี้ damage ฟูบุกิทั้ง2 ล้านเนี่ยโคตรแรงเลยครับ ผมว่า PVP เนี่ยจะไหวอยู่นี่หมัดสยบมาไปเลย โอเคครับ700,000ได้อยู่ครับแล้วก็ให้มันติดกันก่อนแล้วก็ตายไปเลย ด้วงยังไม่จัดการเลยครับด้วงยังไม่ออกลงเลยฟูบุกินี่ damage หลักอยู่แล้วได้ MVP ไปเถอะ ไปที่ลาบาลอซิมีฟูบุกิ damage 2 ล้านอยู่นี่ ว่ามันจะไหวหรือเปล่า ถ้าแพ้ขอโทษเลยนะครับ3 ล้าน 2ของเราก็น่าจะได้อยู่นะครับน่าจะไหวอยู่แหละเรา3 ล้าน 1 9สิ่งที่เป็นอุปสรรคเลยคืออะตอมิกกับโกลเด้นบอลนะครับ เพราะว่ามันปาดแรงแล้วก็ยิงแรงมากเลยเราแขนโกลเด้นมาใส่ทีมผมนะครับ ตั้ง600,000เนี่ยตีบวกเขา23ตัวรวดเลยแล้วก็อะตอมิกปามาแล้วเท่าไหร่เอ่ย 1.7 ล้านโอ้เกือบแห้งทั้งทีมเลยแล้วก็โกลเด้นบอลยิงมาโอ้โห1.2 ล้านแล้วก็ตี โปกิฮินเนอร์ใช้พายุนรกมาครับแรงเท่าไหร่กันเชียว โห300,000เองชิวๆดูฟุตโมกิฝั่งนี้บ้างนะ เป็นไงล่ะ1.4 ล้าน2 ล้านนี่ตายหมดทีมแล้วผมบอกเลย ราชาใช้จรวดอร่อยไหมครับ ไม่นะโดนตายก็ แย่แล้วสิ ไม่อย่าทำน้อง เราแข่งกันเลยมาครับแล้วก็เปิดอีก4ตัวด้วยนะงั้นก็ตายเรียบร้อยครับ โอ้โหได้ชายเปล่งกล้ามด้วย โอเคนะครับก็พอได้อยู่แหละถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเยี่ยม เกิดอะไรนะครับอยากให้อีกบอกได้เลยครับผมจะไปเยี่ยมดี